แค่รายได้หมออ่ะมันปรับตัวตามเงินเฟ้อแน่นอน มันปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงตลาดโลกบิตคอยน์ขึ้นค่าแรงหมอก็ขึ้น ใช้อย่างนี้เลย ทองคำขึ้น ค่าแรงหมอก็ขึ้น อาชีพหมออ่ะสิ่งที่น้องได้เลยอันดับหนึ่งเลยอ่ะถ้าพูดถึงทางโลกนะคือเงิน คือด้วยคณะแพทย์เองเขาก็หมอก็ไม่โง่ โอเค ถูก force ทำงานหนักใช่ เพราะวิธีการที่หมอใช้วิธีการก็คือทุกวันนี้เรา bench กับโลกโลกเลยนะ ไม่ได้ bench กับ bench รายได้ เราหมอเนี่ยเอกชนเนี่ยนะปัจจุบันนี้เราไม่ได้ bench กับตลาดแรงงานไทยนะ เราเอาราคาโรงพยาบาลค่าจ้างหมอเนี่ยไป bench กับตลาดโลกเลย หมายความว่าน้องไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้โรงพยาบาลเอกชนถ้าน้องเข้าไปเนี่ยจะรู้ว่ามันแพงมาก แพงแบบถ้าไม่มีประกันนี่คือหน้ามืด เพราะอะไร เพราะทุกอย่างโรงพยาบาลเอกชนอ่ะมัน bench กับทั้งโลกอ่ะ
ราคาโลก
ราคาโลก เพราะฉะนั้นเมื่อเอกชนราคามันแพงถูกไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนน้องทำงานหนักในโรงพยาบาลรัฐน้องก็เจียดเวลาบางส่วนทำเอกชนมันก็ชดเชยรายได้แล้วไง เงินเนี่ยได้แน่นอนคือถามว่าได้เงินไหมได้เงินสองไม่ตกงาน เงินที่ไม่ตกงานด้วย หมายความว่าอายุมากขึ้นประสบการณ์ในวงการการรักษาคนอ่ะ มันจะทำให้น้องอ่ะอยู่ในวงการได้ยืนระยะได้นานกว่าอาชีพอื่น เพราะอาชีพหมอเนี่ยสำคัญกว่า knowledge คือ experience นิดๆน้อยๆในการดูคนไข้เนี่ย experience มันช่วยเติมเต็มในการดูแลได้มากกว่าปัญญาประดิษฐ์ฉะนั้นมันเป็นเงินที่เกษียณยาวอ่ะเขาเรียก long retirement ก็คือสมมติน้องเข้าไปเสร็จเนี่ยน้องคาดหวังเลยว่า6 70น้องทำงานได้ โอเคไหม